ค่ะคุณไอซ์คะวันนี้มาติดตามเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเหตุการณ์นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นว่าคุณไอซ์เนี่ยลงพื้นที่มา
คือต้องบอกว่าถนนพระรามสองเนี่ยมันเป็นตำนานหลายเรื่องเนาะเรื่องหนึ่งเลยก็คือตำนานเรื่องอุบัติเหตุ แล้วเอ่อเหตุคล้ายๆกันแบบนี้เนี่ยก็เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะเอ่อเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเหมือนกัน ซึ่งต้องบอกว่ามันน่าผิดหวังมากเพราะว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยคือเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยรับปากว่าจะสอบสวนเหตุการณ์แล้วก็สืบสวนสถานการณ์ต่างๆเนี่ยแล้วก็มีรายงานออกมาภายใน สามสิบ วันนะคะแต่ว่าหลังจาก สามสิบ วันนั้นเนี่ยทางกรรมาธิการติดตามงบประมาณซึ่งท่านประธานเนี่ยคืออาจารย์สุรเชษฐ์ก็ได้มาลงพื้นที่เพื่อทวงถามว่าไอรายงานรายงานสาเหตุจริงๆเนี่ยว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยไปถึงไหนแล้วแต่ว่าเราก็ได้ได้รับคำตอบว่าโอเคขอเวลาเพิ่มอีกสรุปก็คือเขาบอกว่าขอเวลาเนี่ยสิ้นเดือนกุมภานะคะจะจะจะมีการจะมีการส่งให้ก็เท่ากับว่าหนึ่งเดือนเนี่ยขยายเวลาสืบสวนเป็นสามเดือนแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือกลางเดือนมีนาแล้วก็ยังไม่เสร็จนะคะแล้วเอ่อเหตุการณ์ใหม่ก็เกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งเรายังไม่ทันได้ถอดบทเรียนจากเหตุการณ์เก่าเนี่ยไปไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเลยมีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งดิฉันก็ได้ได้รับได้รับคำคำรับรองจากข้าราชการนะว่าจะจะสืบสวนในในในเคสนี้เนี่ยภายในสิบห้าวันซึ่งต้องบอกว่าเออก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ามันจะเสร็จในสิบห้าวันเนาะเพราะว่าอันเก่าเนี่ยสามเดือนกว่ายังไม่เสร็จเลย
ก่อนหน้า ก่อนหน้านี้ได้เคยมีการเรียกร้องถึงมาตรการบทลงโทษความอำนาจของผู้รับเหมาหรือว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องไอ้เรื่องเอ่อการการบัญชีผู้รับเหมาที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยดิฉันว่าเขาพูดมาตั้งแต่เขาเป็นรัฐมนตรีจนวันนี้เนี่ยเอ่อยังไม่เสร็จเลยนะคะดิฉันก็ต้องทวงว่าคือท่านทำงานยังไงเนี่ยให้ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบเดิมเนี่ยซ้ำขึ้นสองครั้งแล้วคือเหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยพอมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะท่านก็ควรจะไปย้ำกับข้าราชการแล้วว่าไอ้มาตรการที่ท่านคิดว่าเป็นนโยบายของท่านอ่ะมันต้องเกิดแล้วมันต้องเห็นผลแล้วแต่นี่นะคะภายในภายในประมาณแบบ สามสี่ เดือนเกิดเหตุครั้งที่สองท่านก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมาบอกได้เลยว่าไอ้มาตรการ บัญชีผู้รับเหมาเนี่ยจัดชั้นผู้รับเหมาอะไรของท่านเนี่ยมันมันมันไปถึงไหนแล้วแต่ว่าที่ฉันพูดเลยนะว่าไอ้มาตรการของท่านเนี่ยคือดิฉันสนับสนุนนะคะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นการแก้ปลายเหตุคือถ้าถ้าท่านถึงท่านมาจับจัดลำดับใหม่อ่ะคือบอกตรงๆว่ามันไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรให้ให้เขาเอ่อให้เขาให้เขาต้องป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุอ่ะเพราะว่าคือสุดท้ายเนี่ยถึงแม้ว่าโดนโดนลดชั้นหรือโดนปรับชั้นอ่ะเขาก็สามารถไปใช้โนมินี หรือว่านู่นนี่นั่นแล้วก็ประมวลขึ้นมาให้อยู่ในระดับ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 สูงแบบแบบเดิมได้อยู่ดีนะคะแต่ว่าสิ่งที่คิดว่ามันจะแก้ไขปัญหาได้จริงๆอ่ะคือทางพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเราเคยเสนอพรบถนนให้มีการเอ่อเรียกว่าสืบสวนสอบสวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเป็น investigate ที่มาในเชิงของวิศวกรรม ซึ่งทุกวันนี้ในแบบที่เราสืบสวนสอบสวนสาเหตุกันอะเราทำในเชิงของเรียกว่าตำรวจเนาะเข้ามาดำเนินการ แต่ว่าในในทางวิศวกรรมเนี่ยมันมันก็มีความสำคัญที่เราควรที่ให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาเรียกว่าถอดบทเรียนเข้ามาศึกษาเนาะแล้วก็เอาเอาเอาไอ้ case study เหล่านี้เนี่ยไป ไปเป็นเป็นสิ่งที่ป้องกันในเคสถัดๆไป แต่ว่าคือพรบนั้นอ่ะก็ก็ถูกปัดตกไปเนาะเพราะว่านายกเนี่ยบอกว่าเออเป็นเป็นพรบร่างการเงินก็คือไม่ได้มีการพิจารณาอะไรเลยทั้งสิ้น ซึ่งไอสิ่งสิ่งนี้จริงๆ คือมันมันสำคัญมากนะคะไอการเอ่อสืบสวนสอบสวนในเชิงวิศวกรรมอ่ะเพราะว่าถ้า คือถ้าเราไม่ถ้าเราไม่มาคุยกันว่าแบบว่าเอ้ยโครงสร้างรากฐานสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรแล้ว เราเอาไปออกกฎหมายเพื่ออุดช่องโหว่เหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นในเคสถัดๆไปอ่ะเดี๋ยวมันก็มันเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นอีกคือมันถนนเนี่ยมันสร้างเนี่ยมันไม่มีแค่ถนนพระรามสองไงคือมันสร้างกันทั่วประเทศนึกออกไหมคะคือถ้าเราถ้าเรามองแค่เคสนี้ แล้วแล้วเราไม่ถอดบทเรียนเพื่อไปใช้กับเคสอื่นเลยอ่ะเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นอีก ขอบคุณค่ะ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า